นี่คือช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในการออมเงิน ถ้าคุณเคยได้ยินมาตลอดชีวิตว่า การออมเงิน saving money คือกุญแจสู่ความมั่นคงทางการเงิน คุณไม่ได้คิดไปเอง มันเป็นหลักการที่ถูกต้องมาโดยตลอดแต่วันนี้ โลกกำลังเปลี่ยนไป และเราอาจอยู่ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในการออมเงิน ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เรามาเจาะลึกกัน เงินเฟ้อ inflation ที่แท้จริงอาจสูงกว่าที่เราคิด จากสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกา ทุกวันนี้รัฐบาลสหรัฐรายงานว่าอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเลขนี้สะท้อนความจริงหรือไม่ ลองมองไปรอบตัวคุณอาหารแพงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ค่าน้ำมัน ค่าเช่าบ้าน ค่าไฟ ค่าประกันชีวิตสูงขึ้นมากแค่ไหน ปัญหาของดัชนีราคาผู้บริโภค Consumer Price Index หรือ ซี พี ไอ คือมันไม่ได้รวมต้นทุนที่แท้จริงของการดำรงชีวิตเข้าไปทั้งหมด โดยเฉพาะราคาบ้าน ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ของทุกครัวเรือน ถ้าคิดรวมค่าเช่าหรือราคาบ้านที่เพิ่มขึ้น เงินเฟ้ออาจไม่ได้อยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่อาจพุ่งไปถึง แปดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้น และถ้าคุณคิดว่าเงินเฟ้อคือศัตรูที่เลวร้ายที่สุด ให้รอดูสิ่งต่อไปที่กำลังจะพูดถึง ดอกเบี้ยสูงขึ้นนั่นเท่ากับฝันร้ายของผู้กู้ แต่เป็นสัญญาณของเงินเฟ้อแฝง ปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐสูงถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ดอกเบี้ยจำนองบ้าน หรือ Mortgage Rate พุ่งไปถึง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันแย่ขนาดไหน สมมติว่าคุณต้องการซื้อบ้านราคา หนึ่ง ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามสิบห้า ล้านบาท หากคุณกู้เงินธนาคารที่ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว คุณจะจ่ายดอกเบี้ยปีละประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท แต่ถ้าคุณกู้ในอัตรา แปดเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายพุ่งไปถึง แปดหมื่น ดอลลาร์ ประมาณ สองจุดแปด ล้านบาท ต่อปี นั่นหมายความว่าคนทั่วไปซื้อบ้านยากขึ้นทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ซบเซา และเศรษฐกิจอาจเข้าสู่ภาวะถดถอย หนี้ภาครัฐเท่ากับเครื่องจักรสร้างเงินเฟ้อที่ไม่มีวันหยุด รู้หรือไม่ ปัจจุบันหนี้สาธารณะของสหรัฐสูงถึง สามสิบหก ล้านล้านดอลลาร์ และรัฐบาลต้องจ่ายดอกเบี้ยกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ ต่อปีแค่เพื่อรักษาหนี้เดิม รัฐบาลใช้วิธีไหนแก้ปัญหา คำตอบคือแอกู้เพิ่มเพื่อจ่ายดอกเบี้ยเก่า นี่ไม่ใช่การแก้หนี้ แต่เป็นการขยายหนี้ ผลลัพธ์คือ เงินถูกอัดฉีดเข้าสู่ระบบมากขึ้นส่งผลให้มูลค่าเงินลดลง ซึ่งก็คือเงินเฟ้อนั่นเอง พูดง่ายๆ คือรัฐบาลไม่มีทางหยุดพิมพ์เงินได้ เพราะถ้าหยุดระบบเศรษฐกิจจะล่มสลาย ทำไมการออมเงินตอนนี้ถึงเป็นหายนะ เมื่อคุณฝากเงินในธนาคารที่ให้ดอกเบี้ย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่เงินเฟ้อแท้จริงอาจอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า เงินที่คุณออมกำลังเสื่อมค่าลงทุกวัน ตัวอย่าง ถ้าคุณมีเงินออม หนึ่งแสน ดอลลาร์ ประมาณ สามจุดห้า ล้านบาท ในปีนี้ เมื่อเวลาผ่านไปอีก สิบ ปีข้างหน้า มูลค่าของเงินอาจลดลงเหลือเทียบเท่ากับ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านบาท นั่นหมายความว่าการออมเงินในสภาวะ เช่นนี้อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด ทางออก คุณควรทำอย่างไร หนึ่ง ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามเงินเฟ้อ เช่นอสังหาริมทรัพย์หุ้น และบิตคอยน์ซึ่งถือเป็น Store of Value ที่แข็งแกร่ง สอง หลีกเลี่ยงการถือเงินสดในปริมาณมาก เพราะมูลค่าจะลดลงเรื่อยๆ สาม ติดตามข้อมูลเศรษฐกิจ และเงินเฟ้อ เพราะอนาคตอัตราดอกเบี้ย และตลาดอาจเปลี่ยนแปลง เงินออมอาจไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป ถ้าเป็นเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วการออมเงินเป็นแนวทางที่ปลอดภัยและฉลาด แต่ในโลกที่เงินเฟ้อสูงหนี้สาธารณะพุ่งดอกเบี้ยกู้ยืมเพิ่มขึ้น และมูลค่าของเงินสดลดลงอย่างต่อเนื่อง เราอาจต้องคิดใหม่ อย่าให้เงินของคุณสูญเสียมูลค่าไปเฉยเฉยจงศึกษาวิธีป้องกันตัวเองจากเงินเฟ้อ และลงทุนให้ฉลาดเพราะในเศรษฐกิจวันนี้ความมั่นคง ไม่ได้มาจากการเก็บเงิน แต่มาจากการรู้ว่าจะใช้เงินอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วคุณล่ะคิดว่าการออมเงินในวันนี้ ยังเป็นทางเลือกที่ดีอยู่หรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง กดติดตาม StackZ แล้ว เจอกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.